เรื่องลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้จากทั่วโลก ศาลตายายริมทางที่ห้ามบีบแตรทัก วินและปาล์มเป็นคู่รักที่ต้องเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัด หลังวันหยุดยาว ทั้งคู่เลือกขับรถในช่วงกลางดึก เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัด เส้นทางที่พวกเขาใช้นั้น เป็นถนนสายรองที่เก่าแก่ และเต็มไปด้วยเรื่องเล่าลึกลับ โดยเฉพาะช่วงที่ต้องผ่านป่าทึบเขาภูหลวง ซึ่งเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงบ่อยครั้ง ก่อนออกเดินทาง แม่ของวินได้ย้ำเตือนเขาด้วยสีหน้ากังวลว่า ลูกต้องระวังนะ โดยเฉพาะช่วงเขาภูหลวงน่ะ ศาลตายายริมทางตรงนั้นน่ะ อย่าทำอะไรที่ไม่สมควรเด็ดขาด ห้ามบีบแตรทักเด็ดขาด วินไม่เชื่อเรื่องผีสาง เขาคิดว่ามันเป็นแค่กุศโลบายให้คนขับรถระวังตัวเท่านั้น แต่เมื่อเดินทางมาถึงกลางป่าภูหลวง ในตอนตีหนึ่งกว่าๆ เขาก็เริ่มเข้าใจว่าทำไมแม่ถึงเตือน บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง อากาศเย็นเยือกและหนักอึ้ง ความมืดมิดภายนอกเหมือนกำแพงที่ขังพวกเขาไว้บนถนนแคบนี้ แล้ววินก็เห็นมัน ข้างไหล่ข้างขวามือ มีศาลตายายไม้เก่าๆ ตั้งอยู่ใต้ต้นไทรขนาดมหึมา ศาลนั้นดูเก่าจนผุพัง มีผ้าสามสีที่ซีดจางผูกไว้รอบต้นไทร แต่สิ่งที่ทำให้วินรู้สึกเย็นวาบคือจำนวนตุ๊กตาปูนปั้นรูปตายาย ที่วางเรียงรายอยู่รอบศาลนั้น ตุ๊กตาเหล่านั้นมีใบหน้ายิ้มเย็นๆ มองตรงมาที่ถนน และทุกตัวมีคราบอะไรบางอย่างสีแดงๆ ที่มุมปาก เหมือนรอยยิ้มที่เปื้อนเลือด วินรู้สึกใจไม่ดี แต่เขาก็ขับผ่านไปอย่างเงียบๆ เห็นไหมคะ แม่พี่เตือนถูกแล้ว ดูศาลนั่นสิ น่ากลัวชะมัด ปาล์มกระซิบด้วยน้ำเสียงสั่นๆ วินพยายามทำตัวสบายๆ ก็แค่ศาลเก่าๆเองน่า ที่นี่มันป่าช้ากลางถนนน่ะ จะได้ดูขลังๆไง ทันใดนั้น รถตู้คันหนึ่งที่ขับตามหลังพวกเขามา ด้วยความเร็วสูงก็เร่งแซงขึ้นไป ปูน รถตู้คันนั้นบีบแตรยาวเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เมื่อแซงผ่านศาลตายายไป วินกับปาล์มสะดุ้งสุดตัว เขาบีบแตรทำไมเนี่ย แม่พี่บอกว่าห้ามทักไม่ใช่หรอ ปาล์มโวยวายด้วยความตกใจ สงสัยคนขับไม่รู้ หรืออาจจะกวนตีน วินตอบ แต่ในใจเขาก็เริ่มรู้สึกไม่ดี รถตู้คันนั้นพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่ถึง สามสิบ วินาทีต่อมา แสงไฟสีแดงก็สว่างวาบขึ้นกลางความมืด โครม
เสียงชนที่ดังสนั่นหวั่นไหว ตามด้วยเสียงโลหะบิดเบี้ยวและเสียงกระจกแตกละเอียด พุ่งมาจากข้างหน้า อุบัติเหตุ เขาชนอะไรเขาแล้ว วินอุทานแล้วรีบเหยียบเบรก วินขับรถเข้าไปใกล้ ๆ ด้วยความระมัดระวัง รถตู้คันนั้นชนอัดเข้ากับต้นไม้ใหญ่ข้างทางอย่างจัง จนหน้ารถยุบจนเกือบถึงห้องโดยสาร สภาพรถพังยับเยินจนจำเค้าเดิมไม่ได้ วินกับปาล์มรีบจอดรถแล้ววิ่งไปดูด้วยความตกใจ ช่วยด้วย มีใครบาดเจ็บไหม วินตะโกนเมื่อพวกเขาไปถึง ภาพที่เห็นทำให้ปาล์มถึงกับกรีดร้อง คนขับรถตู้ตายคาที่ ศีรษะยุบติดกับพวงมาลัย เลือดสาดกระจายไปทั่วห้องโดยสาร แต่สิ่งที่น่าสยดสยองคือ ต้นไม้ที่ถูกชน มันเป็นต้นไม้ที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น เพราะมันเป็นเพียงต้นไม้ขนาดกลางที่ดูเหมือนเพิ่งถูกตัดโค่นมา แต่ที่โคนต้นไม้ มีรอยมือที่เต็มไปด้วยโคลนและเลือด ประทับอยู่เต็มไปหมด ไม่ใช่แค่ชนต้นไม้ เหมือนมีใครบางคนหรือบางสิ่งผลักรถเข้าไปชนต้นไม้ ปาล์มพูดเสียงสั่น ขณะที่ทั้งคู่ยืนตะลึง วินก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติสุดๆ ในมือของคนขับรถตู้ที่เสียชีวิต อย่างกำพวงมาลัยแน่น แต่มีเศษพวงมาลัยบางส่วนที่แตกหัก และมีเส้นผมสีขาวเส้นเล็กๆ ติดอยู่ เส้นผมที่ดูเหมือนจะหลุดมาจากตุ๊กตาปูนปั้นเก่าๆ วินรีบดึงปาล์มกลับมาที่รถ ไป เราต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้
วินขับรถออกไปอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่ความรู้สึกหวาดกลัวเริ่มเข้าครอบงำ พี่ พี่แน่ใจนะ ว่าเราไม่ได้ทักอะไร ปาล์มถามด้วยน้ำเสียงหวาดระแวง แน่ใจสิ พี่ไม่ได้บีบแตร ทันใดนั้น เสียงแปลกๆ ก็ดังมาจากเบาะหลังรถ ตึง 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 เสียงนั้นเหมือนตุ๊กตาปูนปั้นขนาดเล็กกำลังกระโดดอยู่บนเบาะหลัง วินมองกระจกหลังด้วยความตกใจ ไม่เห็นอะไรเลย เสียงอะไรนะพี่ ปาล์มร้อง พี่ก็ไม่รู้ มันดังมาจากข้างหลัง วินพยายามจอดรถเพื่อลงไปดู แต่ถนนยังคงเปลี่ยวมาก เขากลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำรอน ตึง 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 เสียงดังขึ้นและใกล้เข้ามาอีก แล้วจู่ๆที่เบาะด้านหลังตรงกลาง ก็มีอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมา มันเป็นศีรษะของตุ๊กตาปูนปั้นรูปชายชรา ดวงตาของตุ๊กตาจ้องมองมาที่กระจกมองหลังของวินอย่างเย็นชา มันมีรอยยิ้มที่น่าขนลุก ที่มุมปากมีคราบสีแรงชัดเจน
กรี๊ด ตามกรีดร้องสุดเสียง ตุ๊กตาตัวนั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น มันเริ่มขยับ ศีรษะของตุ๊กตาค่อยๆ เอียงไปด้านข้าง ราวกับกำลังมองสำรวจวินและปาล์มอย่างช้าๆ วินเหยียบคันเร่งมิดไมล์ แต่ขณะที่รถกำลังพุ่งไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่ง ตุ๊กตาปูนปั้นตัวนั้นก็เริ่มหัวเราะ มันไม่ใช่เสียงหัวเราะของตุ๊กตา แต่เป็นเสียงหัวเราะแหบแห้ง ที่เต็มไปด้วยความแก่ชรา และความเย้ยหยันดังอยู่ด้านหลังศีรษะของพวกเขา ทำไมไม่ทักล่ะ ทำไมถึงกลัว ฉันอยากให้พวกแกทักฉันบ้าง เสียงนั้นไม่ได้ดังอยู่ในหู แต่เหมือนมันแทรกซึมเข้าไปในจิตใจของพวกเขาโดยตรง วินพยายามขับรถหนีให้พ้นจากเสียงและตุ๊กตาตัวนั้น แต่ไม่ว่าเขาจะเร่งความเร็วเท่าไหร่ ตุ๊กตาตัวนั้นก็ยังคงอยู่ด้านหลัง และเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆ รถก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรง ไม่สิ พื้นถนนสั่น ข้างหน้าพวกเขานั้นมีร่างเงาดำขนาดใหญ่ ค่อยๆ ปรากฏขึ้นกลางถนน ยายยกมือของเธอออกจากหลังคารถ แล้วเงยหน้ามองวินด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยคำอ้อนวอน ตา รอ มา นานแล้ว ลงมาทักทายพวกเราสิ พวกเรา หิว วินมองเห็นผ่านร่างของยายที่ยืนอยู่ข้างหลัง คือตาที่มีดวงตาสีแดงฉานราวกับถ่านไฟ แล้วตากำลังทำสิ่งที่น่าสยดสยองที่สุด ตาค่อยๆยกมือขึ้น แล้วบีบไปที่ศีรษะของตัวเอง แกรก แกรก เสียงนั้นเหมือนเสียงบีบมะนาว แล้วเลือดสีดำก็ค่อยๆไหลซึมออกมาจากร่องรอยบนใบหน้าของตา แล้วตาก็เริ่มหัวเราะเสียงดังลั่น เป็นเสียงหัวเราะที่ฟังดูเหมือนคำสาปแช่งที่ดังก้องไปทั่วป่า วินตัดสินใจไม่คิดอะไรอีกแล้ว เขาออกรถแล้วขับพุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างบ้าคลั่ง ทะลุผ่านร่างของตาและยายที่ยืนอยู่กลางถนนไป ทันทีที่รถพ้นจากจุดนั้น เสียงหัวเราะก็ดับวูบลง ร่างของตายายก็หายไป วินและปาล์มมาถึงบ้าน ในสภาพที่เหมือนคนบ้า พวกเขาไม่พูดไม่จา แล้วรีบเข้าห้องนอนทันที หลายวันผ่านไป ทั้งคู่พยายามลืมเรื่องราวทั้งหมด แต่ทุกครั้งที่วินขับรถ เขาจะได้ยินเสียงแตรแว่วๆในระยะไกล คืนหนึ่ง ขณะที่วินกำลังจะอาบน้ำ เขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากในห้องนอน แกรก แกรก เสียงนั้นเหมือนของแข็งที่กระทบกันเบาๆ วินค่อยๆแง้มประตูห้องน้ำออกไปดู บนโต๊ะหัวเตียงของเขา มีตุ๊กตาปูนปั้นวางอยู่ มันเป็นตุ๊กตาปูนปั้นรูปชายชรา ที่มีรอยยิ้มเย็นชา ตุ๊กตาที่เหมือนกับที่ศาลตายายทุกประการ ปาล์มที่กำลังหลับอยู่บนเตียง ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ ใบหน้าของปาล์มซีดเซียว และมีรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มของเธอ ปรากฏขึ้นบนใบหน้า แล้วปาล์มก็ค่อยๆ ยกมือขึ้นมาช้าๆ แล้วก็ชี้ไปที่ตุ๊กตาตัวนั้น ขอบคุณที่พาเพื่อนกลับบ้าน พวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เสียงของปาล์มไม่ได้เป็นเสียงของเธอ แต่เป็นเสียงแหบแห้งของยายที่พวกเขาเจอริมถนน วินกรีดร้องสุดเสียงแล้ววิ่งหนีออกจากบ้านทันที เขาตระหนักว่าเขาไม่ได้ทักตายาย แต่ตายายได้ทักเขาแล้ว ผ่านตุ๊กตาที่ตามติดเขามาถึงบ้าน แล้วคุณล่ะคิดว่ามีอยู่จริงไหม คอมเมนต์บอกเล่าเรื่องได้นะคะ อยากฟังเรื่องต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแอดเรื่องลี้ลับ เจ็ดแปดเก้า ด้วยนะคะ